สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นเมนูหอยเนาะค่ะเนาะ อยากกินหอยไหม หอยแมงภู่บ้านเรา นี่คือ ลวกแล้วเนาะค่ะเนาะลวกแล้ว สิกินหอยเนาะมื้อนี้เมนูหอยค่ะเมนูหอย อัปเดตให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เป็นเมนูหอยนะคะเนาะ หอยแมงภู่นะคะหอยแมงภู่ อันนี้คือน้ำจิ้มหอยนะคะ กับผม เฮ็ดแบบบ้านๆเราเลยจ้ะ ตำพริกใส่กระเทียมเนาะค่ะ ปรุงก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อย แล้วแต่คนชอบเนาะค่ะถ้าผู้ใดบ่มักใส่น้ำตาลก็บ่ต้องใส่ก็ได้เด้อค่ะเด้อ ก็ใส่แต่ว่า ยายซูก็ใส่น้ำตาลเนาะค่ะเนาะนิดหน่อยแล้วก็ใส่ชูแซ่บเรา แล้วก็ใส่น้ำปลาจ้ะแล้วก็บีบมะนาวใส่เนาะค่ะเนาะ ปรุงตามใจชอบเนาะค่ะแล้วแต่คนจะชอบรสไหนเนาะค่ะเนาะชอบเปรี้ยวก็คือใส่มะนาวเยอะ ชอบเปรี้ยวอมหวานก็ ปรุงชิมกันได้เลยตามอัธยาศัยเนาะค่ะเนาะ และนี่ก็คือหอยเนาะค่ะหอย เราแบ่งมาเนาะค่ะเนาะ หมดแล้วเราก็ค่อยไปเอาใหม่อีกทีนึงอยู่ในหม้อเนาะค่ะเนาะในหม้อของเรา นี่คือ อยากกินหอยนะคะอยากกินหอยอยากกินหอยก็ต้อง จัดไปเต็มๆค่ะจัดไปเต็มๆนะคะเนาะ ตัวใหญ่บ่ค่ะหอยตัวใหญ่บ่ น่าทานบ่จ้ะน่าทานบ่ จัดไปเลยนะคะจัดไป โอเคค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้SueDKมาดามนอร์เวย์ มีกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ